สวัสดีค่ะดิฉันทิติรัชดากรใจทน
สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยาพรผลดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองก็จะมานำเสนอการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นค่ะ นั่นก็คือการทดลองสีเต้นระบำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ค่ะ ค่ะ หนึ่งค่ะ จานก้นลึกค่ะ
นี่ค่ะ
ต่อไปค่ะ สีผสมอาหาร ต่อไปค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ หลอดค่ะ หลอดที่ใช้สำหรับหยดสารนะคะ คัตเติ้ลบัดค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนมค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มการทดลองเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเทนมลงไปก่อนค่ะ นมค่ะ เราก็ต้องเท เทลงไปครึ่งหนึ่งของจานนะคะ เทนมเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มหยดสีผสมอาหารลงบนนมค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็จะใช้หลอดหยด หยดนม หยดสีผสมอาหารลงบนนมค่ะ จะหยดลงไปเท่าใดก็ได้เท่าที่เราต้องการนะคะ หยดสีผสมอาหารเสร็จแล้ว ก็จะมาเริ่มที่น้ำคัตเติ้ลบัดนะคะ จุ่มคัตเติ้ลบัดลงในน้ำยาล้างจาน จุ่มลงในน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วเราก็จะมาจุ่มลงในสีผสมอาหาร สีที่เราจะจุ่มลงไปนะคะ ก็จะเต้นระบำกันค่ะ
อืมทำไปเรื่อยๆแล้วกันสอง ค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะ ที่สีแตกกันเป็นกระจายแล้วก็เต้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าในน้ำยาล้างจานค่ะ มีโปรตีนและไขมันนะคะ เมื่อน้ำยาล้างจานเข้าไปทำโมเลกุลกับโปรตีนและไขมัน ก็จะเกิดการแตกกระจาย การบิดเบี้ยว การงอ การม้วนของสีค่ะ ซึ่งทฤษฎีที่ใช้ในการทดลองนี้นะคะ ก็คือแรงตึงผิวค่ะ แรงตึงผิวก็คือคุณสมบัติของพื้นผิวที่ทำให้เกิดพื้นที่บางส่วนของผิวนะคะ ยึดติดกับของเหลว พื้นพื้นที่ผิวของของเหลวนะคะ ก็จะ ก็อย่างเช่นสีผสมอาหารนะคะ ยึดติดกับนม แล้วเมื่อเราเอาน้ำยาล้างจานเนี่ยจุ่มไปแล้ว มันก็จะเกิดการกระจายตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ